การมาแต่กำเนิดยายก็สู้มาแล้วในนอดพอ กำหนดหัดเดินมันก็เดินไม่ได้
อืม
เรื่องราวชีวิตจริงที่ยิ่งกว่าละครของแม่เฒ่าวัย แปดสิบเก้า ปี ที่มีหัวใจแข็งแกร่ง เลี้ยงลูกพิการสี่ชีวิตตามลำพัง สุดแสนจะลำบาก แต่ไม่เคยบ่นท้อแท้ต่อโชคชะตา คุณยายเพ็ญ ผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเป็นแม่อย่างสมบูรณ์แบบ คุณยายมีลูกด้วยกันทั้งหมด สิบ คน พิการตั้งแต่กำเนิด สาม คน ส่วนคนที่พิการเพราะล้มป่วยอีก สาม คนได้เสียชีวิตไปแล้ว ลูกชายและลูกสาวอีก สาม คนไม่ได้พิการ แต่ต่างคนก็ต่างย้ายไปมีครอบครัวเป็นของตัวเอง และล่าสุดพี่คนโตเพิ่งจะมาพิการอีกหนึ่งคน ซึ่งหากนับรวมตอนนี้ คุณยายเพ็ญได้มีการเลี้ยงดูลูกพิการทั้งหมด สี่ คน แม้ว่าร่างกายของคุณยายจะไม่แข็งแรงและเริ่มถดถอย ชราลงเรื่อยๆตามอายุขัย แต่คุณยายก็ไม่เคยทอดทิ้งลูกพิการทั้งสี่ชีวิต ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย โดยคุณยายได้ใช้เบี้ยคนชราและเบี้ยผู้พิการของลูกๆ ในการซื้อข้าวหาอาหาร เพื่อประทังชีวิตไปแบบวันต่อวัน
ทำไมถึงมีหัวใจที่แข็งแกร่งทำไมถึงเข้มแข็งและอดทนสู้เลี้ยงลูกพิการทุกคนน่ะทำไมทำไมยายสู้จ๊ะ
สู้ได้ ทำไปอย่างนั้นเองพิการมาแต่กำเนิด
ครับ
ยายก็สู้มาแล้วในนอดพอ กำหนดหัดเดินมันก็เดินไม่ได้
อืม ตั้งแต่เกิดมาเลยใช่ไหม
จ้ามาตั้งแต่เกิด
สัญชาตญาณความเป็นแม่ ห่วงลูกว่าใครจะดูแล โดยอายุที่มากขึ้น ไม่มีเรี่ยวแรง และเริ่มไม่ค่อยสบาย ก็เป็นห่วงว่าถ้าหากตัวเองเป็นอะไรไป ใครจะมาดูแลลูกพิการทั้งสี่
ก็โอ้โหสุดยอด
ยิ่งกว่าแม่ดีเด่นอีกเหรอ
ยิ่งกว่าแม่ดีเด่นอีกผมพูดอย่างนี้
เหรอเขา
ครับ
แม่เคยมาบ่นอะไรให้ผู้ใหญ่ฟังไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเคยมาตัดพ้อว่าลูกแต่ละคนออกพิการอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มี
ไม่เคย ไม่มี แกไม่เคยพูดไม่ไม่มีแม้แต่ปีปากออกแค่นิดเดียวแต่แค่ผมเข้ามามาดูช่วยแก
อืม
นั่นบ้างเนี่ยแกก็ไม่เคยที่แบบที่จะปีปาก
ครับแล้วแล้วเรื่อง เรื่องเอ่อความเป็นอยู่ของแกตอนนี้ผู้ใหญ่มองว่าสภาพแวดล้อมบ้านอะไรต่างๆนี่เป็นยังไงบ้าง น่าสงสาร
ก็น่าสงสารครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปดีๆ กับคมชัดลึกออนไลน์ ได้ทุกช่องทางนะคะ